สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แก้วจะพามาติดระบายหมอนอ่าฟักทอง ลายสอนนะคะ จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะคะไอ้แม่แก้วจะติดให้ดูแค่ใบเดียวนะคะ วันนี้แม่แก้วจะจะติดทั้งหมดอะค่ะ สี่ใบก็คือลูกค้าสั่งสองคู่นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะคะ เป็นระบายที่แม่แก้วติดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เย็บประกบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสามชั้นนะคะ สี่ชั้นกับกุหลาบนะ นี่นะคะ มันจะเป็นระบายแบบนี้นะคะ แล้วแม่แม่แก้วก็จะมา พับพับแล้วพับกีบแล้วก็เย็บติดกันนะคะ นี่นะคะ มันมันไม่ได้มีขายแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ อันนี้แม่แก้วมาทำเองนะ สามอันนี้ค่ะแม่แก้วมาทำเองนะคะ มันไม่มีสำเร็จรูปขายแบบนี้นะคะ คือคือแบบนี้เรามาทำเองนะคะ ทำขึ้นมาเองเพื่อจะติดระบายหมอนนะคะ มันจะไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ บางคนจะถามว่าหาซื้อที่ไหนก็ก็ก็คือมันไม่มีขายนะคะ คือแม่แก้วทำขึ้นมาเองเห็นไหมคะ เย็บเอง นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ย เย็บเองนะคะ รอยเย็บ เห็นไหม นี่นะคะ จะเป็นสามชั้นก็คือแม่แก้วทำขึ้นมาเองนะคะ ไม่มีขายตามท้องตลาดนะ นี่จะเป็นระบายเป็นเส้นๆแบบนี้มาแล้วแม่แก้วก็มาทำขึ้นมาเอง แล้วก็กุหลาบนะคะ กุหลาบนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือหมดแล้วอะค่ะ จะหมดแล้วนะคะ ก็คือเขาไม่ได้นำเข้าแล้วก็คือหมด หมดล็อตนี้ก็คือหมดเลยนะคะ แต่แม่แก้วก็จะทำแบบใหม่ขึ้นมาอีก คือเราจะไม่ติดกุหลาบแล้ว แบบมันหมดก็เราก็จะติดแบบอื่นแทนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาเริ่มกันเลย อ่า อันนี้แม่แก้วเคยสอนครั้งหนึ่งแล้วนะคะ จ้ะ อันนี้แม่แก้วเคยสอนครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วิธีติดนะคะ เราก็จะเลือกข้างที่สวยที่สุดนะคะ แม่แก้วจะเลือกข้างนี้นะ ที่เราคิดว่ามันสวยที่สุดนะคะ อ่า ผ้า ผ้าต่วน ผ้าต่วนหรือผ้าเครปซาตินนะคะ มันจะเลอะง่ายมากๆ ใช้ต้องระมัดระวังนิดนิดนึงนะคะ ทีนี้ เวลาจะยิงปืนกาวแม่แก้วจะยิงลงมาประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ใช้ปืนกาวนะคะ แม่แก้วไม่ได้ใช้เย็บนะคะ ใช้ใช้กาวร้อนเรานี่แหละค่ะ ติดดีเหมือนกันนะคะ ไม่ออกนะคะ ก็จะติดเข้าไปเลย อืม อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะติดจนรอบนะคะ ก็เคยสอนไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง ว-วิธีการทำระบายก็สอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่แก้วก็จะลงให้ใหม่เรื่อยๆ เวลาแม่แก้วทำอะไรแม่แก้วก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ต้องกดติดตามไว้นะ นี่นะคะ อืม หมอนแม่แก้วจะใส่นุ่นแบบเยอะมากๆนะคะ แบบใส่จนแน่นนะคะ คือที่ร้านจะไม่มีแบบหมอนแบบว่าไม่แน่นนะคะ คือแบบแน่นมาก คือจะไม่ห่วงเครื่องห่วงนุ่นเลยค่ะ ระบายแม่แก้วก็ไม่ได้ห่วงนะคะ แม่แก้วก็จะใส่เยอะมาก ก็จะแบบให้ยิ่งยิ่งฟูมันยิ่งสวยอะค่ะ ก็ ก็เลยไม่ได้ห่วงนะคะ เหมือนเราทำกับข้าวเนาะ ถ้าเราห่วงเครื่องก็ไม่อร่อยเนาะ ทำหมอนเหมือนกันค่ะ ถ้ามัวแต่ห่วงนุ่น ห่วงระบาย ห่วงของกลัวแบบเปลือง กลัวไม่ได้กำไรเยอะ มันก็จะขายไม่ได้ มันก็ลูกค้าก็จะไม่ติดใจนะคะ แม่ค้าบางคนก็บ่นบ่นทำไมหนูขายไม่ดี อ่า กลัวแบบใส่ ใส่นุ่นนิดเดียว ขายราคาถูกๆ คือลูกค้าได้ไปก็ไม่ประทับใจอะค่ะ สู้แล้วขายดีๆ เกรดดีๆไปเลยอะค่ะ นี่นะคะ อ่า อันนี้รอยต่อนะคะ ก็จะแทบจะมองไม่เห็นนะ ทีนี้แม่แก้วจะติดกุหลาบ กุหลาบมันก็จะมีลายของมันนะคะ อ่า ทีนี้เวลาติดกุหลาบนะคะ เราจะเอาด้านที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นด้านบน ส่วน ส่วนล่างที่เป็นรอยหยักๆอย่างเงี้ยค่ะ ลงด้านล่าง อ่า เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะคะ เวลาติดแม่แก้วก็ไม่ค่อยจะติด อ่า ถ้า ถ้า ถ้าระบายมันสิ้นสุดตรงนี้นะคะ เราไม่ควรเริ่มกุหลาบตรงนี้นะคะ เราควรขยับมานิดนึง ขยับออก ขยับออกนิดนึงนะคะ อ่า แม่แก้วก็จะทากาวสองชั้น ให้ห่างกันประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เพื่อกุหลาบเราจะได้ติด ที่หน้า กุหลาบเต็มๆนะคะ ค่อยๆติด ค่อยๆจัดนะคะ อย่าให้ดึงอันนี้ออกจนห่างนะคะ ให้ติดชิดๆกันนะคะ หมอนเราจะได้สวยๆ ไม่ต้องกลัวเปลืองกุหลาบนะคะ เราติดสวยๆชิดๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ สวยมาก คือติดระบายเข้าไปแล้วก็จะสวยมากๆนะคะ นี่นะคะ อืม อันนี้กุหลาบที่ร้านที่แม่แก้วซื้อนี่ เขา คือเขาไม่ได้ ตั้งแต่โควิดมานี่ คือเขาไม่ได้สั่งของเข้ามาเลยอะค่ะ แล้วมันก็หมด เขาเลยบอกว่าถ้า ถ้าหมดแล้วเขาก็ไม่สั่งมาแล้ว อ่า เพราะมันติดโควิดนะคะ ติดโควิดแล้วก็นำเข้าจากจีนไม่ได้ พอนำเข้าจากจีนไม่ได้ร้านเขาก็จะไปไม่รอดแล้วนะคะ ก็จะเลิกขายกุหลาบไปเลยอะค่ะ เราก็ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนเนาะ เราก็รู้จักแค่ร้านเดียวเนาะ ลูกค้าก็มาขอซื้อแม่แก้วก็ไม่ได้ขายให้นะคะ เพราะว่าเฉพาะออเดอร์ของเรานี่ก็เยอะ แล้วก็มันแบ่งขายให้คนอื่นไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไม่มีให้ลูกค้านะคะ มันคือมันหมดแล้วหมดเลยเนาะ นะคะ แล้วก็ เทกาวก็คือยิงอ่า กาวสอง สองชั้นนะคะ อืม ตรงนี้เราก็ค่อยๆจัด อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆจัดให้มันสวยๆนะคะ ให้มันปิดกาวให้สนิททั้งบนทั้งล่าง ถ้ามันดอกมันในนี่เราก็ขยับดอกมันออกมานะคะ นี่นะคะ อืม อืม อุปกรณ์ทั้งหมดพวกระบายพวกกุหลาบนี้แม่แก้วซื้อที่สำเพ็งหมดเลยนะคะ สำเพ็งพหลรัตน์หมดเลยนะคะ วันหลังเดี๋ยวก็จะแนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูร้านนะคะ ว่าแม่แก้วซื้อร้านไหน ก็สอบถามกับเจ้าของร้านได้เลยนะคะ ว่าเขามีไหมเขาส่งไหม เนาะ คนถามมาเยอะว่าซื้อที่ไหนยังไงนะคะ ก็ตอบไม่หมดนะคะ ส่วนร้านนุ่นแม่แก้วก็ซื้ออ่า search ใน Google นี่แหละค่ะว่าที่ไหนก็ขายนุ่นก็จะเป็นร้านโชคชัยที่นครปฐมนะคะ ร้านนุ่นโชคชัยนะคะ แม่แก้วก็จะซื้อ ก็ search ทำตาม Google นี่แหละค่ะ หาอะไรไม่เจอแม่แก้วก็ search หาทาง Google นี่นะคะ ทาง Google ทาง Facebook นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ Shopee ก็มีขายแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือแบบสวยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ พร้อมส่งแล้วนะคะ นี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะมาแบ่งปัน เทคนิคดีๆ วิธีทำดีๆ ที่แม่แก้วทำขายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ